ถึงจะมี passion แต่ถ้าไม่ลงมือทำเนี่ยสิ่งที่เราใฝ่ฝันเอาไว้มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ Kochii นี้เป็นe-sport กับ Content Creator Academy อาชีพที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเกมเมอร์เนี่ยถือว่าติด top 5 เป็นอาชีพของเด็กไทยที่อยากจะเป็นตั้งแต่ปี 2018-2019 ครับ ทีนี้เราก็เลยมองว่าการเรียนรู้เนี่ยทางด้านที่อยากจะเป็นนักกีฬา e-sport การเรียนรู้ทางด้านอยากเป็น Content Creator เนี่ยเอาจริงๆแล้วในเมืองไทยเนี่ยยังมีที่สอนค่อนข้างน้อย มันไม่มีวิชาสอนในคลาสเรียน เราเลยมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ อุตสาหกรรมเนี่ยมันกำลังเติบโตสูงด้วย แล้วเราคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ เด็กไทยเนี่ยจะได้มี Academy หรือว่ามีแหล่งเรียนรู้ทางด้านเกี่ยวกับพวกนี้ครับเพื่อไปต่อยอดเขาได้ในอนาคตครับโน้ตฮาวเนี่ยของเราเนี่ยเราจะมี partner ครับที่เป็นทั้งยูทูบเบอร์ที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็ในส่วนของ e-sport เนี่ยเรามีทั้งนักกีฬา e-sport ตัวจริง เรามีคนที่ทำงานในวงการ e-sport ตัวจริง มันจะมีอีก pain point หนึ่งครับที่ผมมองเอาไว้ก็คือปกติแล้วเนี่ยเรื่อง talent เนี่ยจะสำคัญ talent คือคนที่มี passion แล้วก็มี know how หรือว่า skill อยู่ด้วยกัน ถ้ามันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยงานจะออกมาให้ดีไม่ได้เลย แล้วทีนี้เราพยายามรวบรวมคนที่มีทั้ง passion และ know how เนี่ยให้เขามาเป็นคนที่ถ่ายทอดให้สู่รุ่นต่อไป รูปแบบการสอนของเราจะมี 3 รูปแบบใหญ่ๆครับ รูปแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นคลาสออนไลน์และออฟไลน์ครับ ซึ่งคลาสเนี่ยเราจะมีทั้งเป็นวิดีโอคลาสแล้วก็มีเป็นทั้ง ตอนนี้เรากำลังจะเปิดเป็น Academy ที่เป็นออฟไลน์ด้วย แล้วก็ ก็จะมีเป็นคลาสออนไลน์และออฟไลน์ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเราจะมี one on one mentoring session นะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปจองโค้ชหรือจองคนที่เรียนที่เราอยากจะเรียนรู้กับเขาด้วยเป็นรายชั่วโมงได้ครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมีเป็น Content Library ครับที่ตรงนี้เป็นคอนเทนต์ที่สามารถเข้าไปดูฟรีได้เลย ในส่วนของคนที่มาเป็น partner ของเราครับก็คือ คนที่เป็น partner ของเราเนี่ยเราสามารถเราก็เปิดรับครับเราคือเขาสามารถมาหารายได้เนี่ยจากแพลตฟอร์มของเราได้ครับแล้วก็เราก็เก็บคอมมิชชั่นเล็กน้อยครับสำหรับคนที่มาสอนครับ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าเนี่ยก็ได้ประโยชน์ในส่วนของ เขาก็จะได้มีที่เรียนรู้ทางด้านอุตสาหกรรม e-sport และอุตสาหกรรม Content Creator ครับจากแพลตฟอร์มของเราครับ โดยมีทั้งรูปแบบที่อาจจะต้องจ่ายเงิน แล้วก็มีรูปแบบที่ฟรีด้วยครับ ต้องบอกก่อนว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรม e-sport เนี่ยคือถ้าไม่มีเรามันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือสิ่งที่เรามองเห็นนะคือ บางทีอ่ะคนที่เข้ามาทำในอุตสาหกรรม e-sport จริงๆบางคนเขา ไม่มี skill คือเขามีแต่ passion คือฉันชอบเล่นเกม คือตัวผมก็เป็นตัวผมก็แบบว่าชอบเล่นเกม แต่ว่าถ้าเราขาด skill ไปเราก็ไม่สามารถทำงานให้มันออกมาดีได้ เราต้องการที่จะป้อน skill เหล่านั้นไปให้กับเขาครับ กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนเนี่ยไม่มี passion มีแต่ skill มันก็ไม่สามารถทำงานให้ออกมาดีได้ เราก็เลยอยากจะ เป็นส่วนหนึ่งที่ ดึงเอาความสามารถทั้งสองฝั่งเนี่ยให้มาเจอกันให้ได้ครับ คือเรามองว่า passion เป็นสิ่งสำคัญครับ แต่ว่า passion เนี่ยจะต้องมาพร้อมกับ skill ที่ดีด้วย เพื่อที่จะสามารถเนี่ยเอา skill และ passion เหล่านี้มาขับเคลื่อน ชีวิตหรือนำเดินชีวิตได้ครับ รวมถึงเอาไปสามารถไปเลี้ยงชีพตัวเองในอนาคตได้ครับสำหรับคนที่มี passion นะครับ ผมคิดว่า passion เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ สุดท้ายถึงจะมี passion แต่ถ้าไม่ลงมือทำเนี่ยสิ่งที่เราใฝ่ฝันเอาไว้มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ อยากให้ทุกคนเริ่มต้นลงมือทำด้วยครับ